คุณเบื่อไหมที่ต้องโดนร้านรับฟาร์มเกียร์หรือร้านขาย Robux เกียร์ผมขอแนะนำ เค จี Group Shop ร้านนี้ร้านดีเว้ยใช่ลองใช้ดู มันมีทั้งบริการฟาร์ม Blox Fruits แมสตี้โลกูและ Project X และ map อื่นอีกมากมาย และมันก็มีทีมงานสุดคุณภาพ แถมงานไวงานเร็วไม่ใช่ hack ไม่ใช่โปรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้าคุณอยากได้ Robux Robux rate ดีๆแล้วก็สามารถใช้ได้ที่ ลิงก์ description เลยนะครับ เป็นมีทั้ง Discord แล้วก็ทาง Facebook เหมือนกัน แต่แนะนำไม่ใช้ทาง Facebook เพราะทาง Discord แม่งโคตรเงียบเลยครับอย่างกับป่าช้า โอเค งั้นก็ไปดูคลิปกันได้เลย โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingKOHKAKSUS นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินยังไงให้ได้เงินเร็วๆนะครับ อย่างร้อยล้านเหมือน ไอ ดี ผม ไอ ดี ก็เป็น ไอ ดี ของไอเฟสนะครับ เป็นข้างข้างเคยคือนอนคือดีนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการยึดรหัสมานะครับ เอาง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายึดรหัสหรอกครับเขาเรียกว่าข่มขืนนะครับ ถ้าไม่ให้ผมจะฆ่ามันนะครับ ก็คือก็เป็นรหัสนะครับ วิธีการหาเงินของผมก็แบบสมมตินะ คุณดูเงินที่ดีในตอนนี้สิบสองล้านใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะหาได้ประมาณสิบสามล้านให้ดูนะครับ ว่าจะกลายเป็นสิบสามล้านยังไงภายในไม่กี่วิเอ้ยภายในกี่นาทีนะครับ ก็วิธีที่ผมจะแนะนำให้วิธีการหาเงินนะครับ แบ่งเป็นวิธีแรกเลยครับ อันนี้คือห้าหมื่นบาท ถ้ามันมีคูณสองเออเหรียญนะครับ ซึ่งเออก็วิธีหาเงินนะครับ ถ้าไม่มีคูณสองเบลีก็จะได้ประมาณสักห้าหมื่นนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นเพลงแบบรำคาญมากเลยครับ โอเค แต่ถ้ามีคูณสอง เอ็กซ์ พี เอ้ยไม่ใช่คูณสองเบลีนะครับ ก็จะได้หนึ่งแสนนะครับ ก็วิธีนะสำหรับใครบางคนก็จะรู้นะทำไมผมต้องมาอยู่ฝั่งมารีน ก็เห็นป้ายที่นี่มันติดไหมครับ ก็จะแบบไอ้พวกไอ้พวกที่มันล่าค่าหัวกันอย่างเงี้ยแบบนี้แม่งดูๆบางงั้นเลยนะก็เราก็จะไปหาคนนะครับ กดเข้าเซิร์ฟมาเราก็ต้องกดเคนด้วยนะครับ ว่า ตอนนี้เราต้องดูชื่อว่าเขาอยู่ไหนกัน โอเคคนชื่อโซดีโพโซดีโพอ่านยากๆหน่อยครับ ก็รับเงินไปครับ อันนี้ได้แค่สี่หมื่นเก้าก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค เราจะไปตามล่าฆ่าเขากันนะครับ อยู่นู่น โอเค เราจะไปล่าเขานะครับ ชอบจะใส่ใส่ dark code แป๊บ โอเค รหัสไอเฟซก็เป็นรหัสดีเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งผลถาวรแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่เดิมติดอ่าติดเรียบร้อยครับแชทก็เลยคืออะไรครับเนี่ยอันนี้เซิร์ฟมันก็จะแบบเลอะเทอะนะครับ ก็แบบตีกันเละมาก โอเคเจอตัวละฟิวมานี่มึงอะมานี่มึงอะมานี่มึงอะตูมทุบไม่โดนครับ มันจุกหนีผมนะครับ ผมก็จะฆ่ามันให้ได้ปุ่มเจอนี่หน่อย อุ้ยเซิร์ฟมันปิงๆนะ ก็ขออภัยด้วย ผล เขาใช้ผลไอ้นี่เป็นอะไรวะ หายเฉยเลยครับ เดี๋ยวหายไปไหนวะ อ้ออยู่นี่ งงเลยครับอยู่ๆเขาก็หายอะผมก็งงว่ามันไปไหนอะ โดนปะน่ะโดนเฉย สุดยอดปั๊มจะตายแล้วนะ โอ้ครับตัวครับเขาจะตายละเฮ้ยกด skill กดแป๊บ ถ้าผม skill ต่อยรัวๆโดนก็คือว่าตายนะครับ ก็ซึ่งเขาไม่ตายให้ผมกับประเด็น ชิบหายละ skill ไม่โดนปิ้ว ต่อยปั๊บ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 โอ้แย่แย่แย่ผมเบาอีกแล้ว ต้อง skin รอเรามันเล่นบนฟ้าครับเราเราเราต้องเล่นอย่างนี้ ไปแล้ววะ โดน ตูบปา skill ใส่ เฮ้ยเขาจะตายแล้วทุกคนดูครับเขาจะตายแล้วปั๊บ เขาจะตายแล้วเขาก็จะหนีเราแบบ หมาเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เขาจะต้องหนีเราเรียบร้อยครับ ดูเขาตายได้เงินมาเก้าเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับคุณดูดีครับจากสิบจากแสนกลายเป็นสองแสนแล้วอะ เนี่ยแค่เราฆ่าคนได้เราก็ได้เงินแล้วครับโอ้โห คุ้มขนาดไหนก็ดูเอานะครับ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ คือไอ้ที่ผมมาเล่นรหัสไอ้เฟสไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมไปซื้อผมแม็กมาเว้ยเมื่อวาน แล้วคือผมแบบอยากเล่นรหัสมันไงก็เลยไปเอาผลโมจิมาเล่นซึ่งผมลืมไปว่าผมซื้อแม็กมามันอ๋อเลเวลอ๋อเลเวลเราสูงกันไปนะครับก็ดูวาง quest ด้วยเรารับได้เปล่านี่ก็อีกคนนึงนะครับ คือถ้าเลเวลมันสูงเกินไปมันจะฆ่าง่ายเกินไปนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเคไอคนไอคนที่มันแบบโอ้โหอีกแล้ว โอ้ level define is too high นะหมดเลยนะครับ too high หมดเลย เลเวลเราสูงเกินไปนะครับโอเค ไหนๆเลเวลก็สูงเกินไปแล้วเราต้องแบบ โอ้โหรับได้สัก quest เลยครับทุกคนโอเคเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเปลี่ยนแป๊บ โอเคมาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บโอเคมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาโอเคอันนี้เซิร์ฟใหม่นะครับก็เราจะต้องเข้ามาแล้วก็กดจุด J กดตัว K แล้วก็ใส่ของแต่งเรียบร้อยนะครับ ปิดช่องแชทแป๊บโอเค เอาละมาดูกันว่าคนที่อยู่ในระยะที่เรามองเห็นนี้เขามีกี่คนสี่คนนี้เราต้องหาชื่อ C G T แล้วก็ C คนโอเคเรามาดูชื่อกันเอาเชี่ย เดอันนี้ก็ C N โอ้โหเวลเยอะไป อ่าได้แล้วคนนี้ชื่อ The บี เอฟ จี นะครับสองห้าสี่เก้าด้วยมั้งใช่เด็กน้อยครับ เราต้องหาตัวเขาครับ อยู่ไหนวะอ้าวพูดถึงก็มาแล้วเจอพอดีเลยครับ มันนี่เลยมึงอะ มาเป็นมาเป็นคนโดนทดลองให้กูทำคลิปนี่มึงอะ ไม่ต้องหนีครับไม่ต้องหนี อุ้ยผลอะไรเอ่ย อ่ารู้สึกว่าจะเป็นผลในนี่นะครับ ผมดูเดาจากเดาจากสภาพเซิร์ฟนะครับก็ดูจากทรงพลัตนะก็ไม่เป็นไรครับ reset ตัวละครเลย ผมดูจากเซิร์ฟนะครับคือเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเน่า ดูจากเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเน่านะครับก็เมื่อเซิร์ฟเน่า เราก็ยิ้มนะครับเซิร์ฟเน่าเรายิ้มนะครับอย่าไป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 ท้อถอยกับเซิร์ฟเน่านะครับเซิร์ฟเน่าเราก็ยิ้มนะครับ เราก็แบบเซิร์ฟเน่านะครับก็คนที่รู้งานเขาก็จะทำเป็นนะครับ คนที่รู้งานเราก็จะรู้ว่าทำยังไงนะครับ คนที่รู้งานเขาจะรู้กันนะครับว่า เซิร์ฟเน่าเราจะดูอะไรนะครับเซิร์ฟเน่าเออ เรารู้ดีครับเราจะเจออะไร เรียบร้อยตายไหมนะไม่ตายอีกอ่า จะไปเลย ตายสิ ไม่ตายอีกนะครับไอ้คนข้างบนนี่แม่งตายยากตายเย็น อ่ะเรียบร้อยครับเขาตายแล้ว แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่คนนี้ครับมันอยู่นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวดีเลย เซิร์ฟเน่านะครับเรา skin skill ของไอผลโอเปหรือไอ control มันดีนะครับ คือมันจะไม่ติด bug ติดอะไรเลยนะเนี่ยเราโดนอีกแล้วอะไรก็โดนอย่างเดียวครับ เราต้องกด water body สู้มันนะครับเลือดเราจะแบบ เรียบร้อยครับนี่ครับปุ่มปุ่มชื่อ bug เรียบร้อยครับผมปิดไปเลยแล้วกันปิดไม่ได้ อ่ะปิดได้ครับ ดูดิ มันฟันผมได้เลยครับไอผลโอเปเราเซิร์ฟเน่านี่แม่งโคตร โอ พี โอ พี หรือมันหรือผมกากวะ เนี่ยผมไม่รู้ครับผมก็ต่อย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 ซ้อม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 มันไปเรื่อยนะครับ ผมถอยกันแล้วก็จะตายละ ปึ๊บจับปลาตูม มันจะตายแล้วครับไอตัวนี้แล้วครับที่มันได้ไม่หมดได้ประมาณแสนหนึ่งผมจะต้องฆ่ามันเพื่อให้ทุกคนดูนะครับ นี้ก็หลบก่อนนะครับเดี๋ยวตาย อือชึบจับปึ๊บปลาตำปลาตูมไปไหนครับไปไหนครับพี่ชาย อยู่งั้นเหรอ ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นครับเขาอยู่นู่นเฮ้ยเขา skill ใส่มาผมก็ skill ใส่ครับตุ๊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 บตาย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 ต้องตายต้องตายตอนนี้ รอดเหรอรอดเหรอมึงอะรอดเหรอ ตายปูมดูผมได้มาอีกแสนครับทุกคน ดู แกสองแสนกันเป็นสามแสนแล้วทุกคนดู ได้เงินเร็วขนาดไหนครับยิ่งเซิร์ฟ lag นี่โอ้โห โมจิดีนะครับทุกคนผมแนะนำไว้ว่าโมจิดีนะครับถ้าเซิร์ฟเน่าเนี่ย ผมลองแบบพูดดีไอ้ไอ้มาคุมาเออคนนี้นะครับ อ่าเอาละไม่ต้องพูดมากครับก็ออกแล้วครับ เอาอย่างนี้ผมชอบเลยครับไอ้คนโง่ๆอย่างเงี้ย ไล่ค่าง่ายหน่อย อืมผลในหมีแล้วด้วย อ่าต่อยโดนต่อยโดนครับตายแน่ๆตายแน่ๆผมบอกเลยได้เรียบร้อยครับได้มาอีกแสนนะครับตบไอ้เมาคูมาขี้กอบไปแล้วครับได้มาแสนหนึ่งครับ โคตรคุ้ม เออแบบไม่ใช่ดิอ่าโอเค ก็ตามตามที่เห็นในคลิปนะครับ ก็คือผมไปไล่ฆ่าคนมาอย่างบ้าเลือดเลยนะครับ ก็แป๊บนึงทำไม ก็ตามที่เห็นนะก็คือมันไล่ฆ่ายากมาก ก็บางทีไปไล่เองก็ตายเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะใช้วิธีอะไรอย่างเช่นไปทำฟาร์ม ฟาร์มเอา quest ปกตีมันปกติ อย่างนี้ก็ได้เวลตีบอสก็ได้เวลได้ mastery นะครับ ส่วนวิธีของผมก็คือแบบพวกแบบชอบชอบอะไรท้าทายนะครับก็ไล่ฆ่าคนแบบ นะครับ แนะนำว่าถ้าแบบร้อนเงินก็วิธีผมก็อาจจะได้เร็วอยู่นะครับ แต่คุณต้องเก่งในพอแต่คุณต้องเก่งพอสมควรนะครับ แถมต้องเป็นฝั่ง มาลินด้วยนะครับค่าหวยเยอะยิ่งเข้าเข้าแบบคุณร้อนเงิน ยิ่งคุณค่าหวยเยอะ คุณก็ยิ่งฆ่าได้เร็วขึ้นสบายเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้วิธีอะไร ซึ่งคลิปนี้ผมก็สอนได้แค่นี้แหละ ก็ถ้าอยากได้อะไรแบบคลิปอะไรอย่างนี้ก็กดไลค์ไฟกดไลค์ให้ถึงสิบคนด้วยนะครับ ก็ที่นี่แหละ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยดูด้วยนะครับ บาย